ความเงียบสงัดที่ปกคลุมแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่ความสงบของสันติภาพ แต่มันคือความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวของพายุใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ ภายใต้รอยยิ้มทางการทูตที่เราเห็นผ่านหน้าจอโทรทัศน์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ด้วยเอกสารแถลงการธรรมดาจากศูนย์ประสานงานร่วมด้านข้อมูลข่าวสารของกองทัพบกไทย แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่บอกเราว่า ข้อตกลงหยุดยิงอันเปราะบางที่เพิ่งลงนามไปเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีก่อนกำลังถูกฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตาประชาคมโลก โดยที่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วภูมิภาคในเวลานี้ ไม่ได้มาจากลมหนาวของเดือนมกราคม แต่มาจากความจริงที่ว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสองชาติเพื่อนบ้าน ได้พังทลายลงจนถึงจุดที่ไม่อาจซ่อมแซมได้ง่ายอีกต่อไปแล้ว เมื่อฝ่ายไทยตัดสินใจใช้ถ้อยคำที่รุนแรงและตรงไปตรงมาที่สุด อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายปี โดยระบุชัดเจนว่า ข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชา เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้น เป็นเพียงละครฉากใหญ่ที่ถูกจัดฉากขึ้น เพื่อบิดเบือนความจริง และหวังผลทางการเมือง
นี่คือการตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ที่เปลี่ยนสถานะจากพันธมิตรผู้ถ้อยทีถ้อยอาศัย กลายเป็นคู่ขัดแย้งที่จ้องจะห้ำหั่นกันด้วยสงครามข่าวสารอย่างเต็มรูปแบบ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าเสียงปืนใหญ่ คือเสียงของความเกลียดชังที่กำลังถูกปลุกปั่นให้ลุกโชนขึ้นในใจของผู้คนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ตัวอักษรในแถลงการณ์ฉบับนั้น เพราะเบื้องหลังฉากหน้าที่ดูเหมือนการโต้เถียงเรื่องพรมแดนธรรมดานั้น มันซ่อนซ่อนเกมอำนาจที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าที่ตาเห็น การที่กัมพูชาเลือกจังหวะเวลานี้ในการโจมตีไทยด้วยประเด็นด้านมนุษยธรรม ทั้งที่สถานการณ์ควรจะเข้าสู่โหมดของการเยียวยาหลังข้อตกลงหยุดยิง ชี้ให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ใหม่ที่ถูกวางแผนมาอย่างแยบยลเพื่อดึงสายตาชาวโลกให้จับจ้องมาที่พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ โอ ซี เอ ที่มีมูลค่ามหาศาลดังขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่ใครก็อยากครอบครอง การสร้างภาพลักษณ์ให้ไทยดูเป็นผู้รุกรานในสายตาชาวโลก คือหมากเกมสำคัญที่จะใช้กดดันบนโต๊ะเจรจา แต่สิ่งที่กัมพูชาอาจคำนวณผิดพลาดคือ ปฏิกิริยาตอบโต้จากกองทัพไทย ที่ครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยความประนีประนอม
แต่มาพร้อมกับข้อมูลเชิงลึก และความพร้อมที่จะเปิดโปงความจริงอีกด้าน ซึ่งนั่นหมายความว่า พื้นที่สีเทาที่เคยใช้เจรจาต่อรองกันอย่างลับๆกำลังจะถูกแสงสว่างสาดส่องจนไม่เหลือพื้นที่ ให้ใครได้เดินเกมใต้ดินอีกต่อไป และในขณะที่ไทยและกัมพูชากำลังงัดข้อกันอย่างดุเดือด สายตาอีกคู่หนึ่งที่มองดูเหตุการณ์นี้ด้วยความกังวลและคนหวาดระแวง ก็คือเวียดนาม มหาอำนาจแห่งลุ่มน้ำโขงที่ไม่สามารถนิ่งเฉยต่อความไร้เสถียรภาพนี้ได้ เพราะทุกแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการขุดคลองฟูนันเตโช ที่กัมพูชากำลังเร่งมือก่อสร้างอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งสำหรับเวียดนามแล้ว คลองสายนี้เปรียบเสมือนกริชที่จ่ออยู่ที่คอหอยทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงทางน้ำของตน ดังนั้นความขัดแย้งในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไป แต่มันคือสมรภูมิสามเส้าที่ดึงเอาผลประโยชน์ทับซ้อนทางยุทธศาสตร์ของท่านทาบสมุทรอินโดจีนเข้ามารวมไว้ในจุดเดียว และจุดนั้นกำลังร้อนระอุจนเกือบถึงจุดระเบิด ลองจินตนาการถึงสภาพจิตใจของชาวบ้านกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ที่ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยในดินแดนของตนเองดูสิครับ
พวกเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดในหน้ากระดาษแถลงการณ์ แต่สิ่งที่พวกเขารับรู้คือเสียงระเบิดที่ดังก้องในความทรงจำ ความหวาดกลัวที่จะต้องทิ้งบ้านเรือนไปอย่างไม่มีกำหนด การที่การค้าชายแดนต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่หายไป แต่มันคือหม้อข้าวหม้อแกงของคนตัวเล็กตัวน้อยที่ถูกทุบทำลายจนละเอียด ความหวังที่จะได้กลับไปทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เริ่มริบหรี่ลงทุกที เมื่อเห็นทหารของทั้งสองฝั่งเริ่มเสริมกำลัง และอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่ แทนที่จะถอนกำลังออกตามสัญญา ภาพของตลาดการค้าที่เคยคึกคัก กลับกลายเป็นเมืองร้างที่มีแต่สุนัขจรจัดเดินเพ่นพ่าน คือพยานวัตถุที่ฟ้องร้องต่อโลกว่า ความขัดแย้งของผู้มีอำนาจนั้น สร้างบาดแผลที่ลึกซึ้งเพียงใดให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ ความตึงเครียดนี้ยังส่งผลทางจิตวิทยาอย่างรุนแรง ต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่มองเข้ามาในภูมิภาคนี้ เดิมทีปี สองพันยี่สิบหก ควรจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูและก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจของอาเซียน แต่ภาพข่าวความขัดแย้งทางทหารที่ปรากฏออกมา กลับฉุดรั้งความเชื่อมั่นนั้นให้ดิ่งลงเหว นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่า พื้นที่นี้ยังปลอดภัยพอที่จะเอาเงินมาทิ้งไว้หรือไม่ และหากสงครามปะทุขึ้นจริง ใครจะรับผิดชอบความเสียหายเหล่านั้น คำถามเหล่านี้ไม่มีใครตอบได้ และความเงียบงันจากภาครัฐในเรื่องแผนรับมือวิกฤตเศรษฐกิจ ยิ่งทำให้ความวิตกกังวลลุกลามไปทั่วเหมือนไฟลามทุ่ง เมื่อเรามองภาพให้กว้างขึ้นไปอีกระดับ เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งชิงดินแดน แต่มันคือการปะทะกันของอุดมการณ์ชาตินิยม ที่ถูกปลุกปั่น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในของแต่ละประเทศ รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องการแสดงความเข้มแข็ง เพื่อเรียกคะแนนนิยม ความเชื่อมั่นจากประชาชนของตนเอง แต่หารู้ไม่ว่าการขี่หลังเสือแห่งชาตินิยมนั้น เมื่อขึ้นไปแล้วมันลงยาก และบ่อยครั้งที่มันพาผู้ขี่ไปสู่หน้าผาแห่งหายนะ การใช้โวหารที่ปลุกเร้าความเกลียดชังเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความสามัคคีในชาตินั้น เป็นดาบสองคมที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อกระแสความเกลียดชังถูกจุดติดแล้ว มันจะเผาไหม้ทุกอย่าง รวมถึงเหตุผล ความถูกต้องชอบธรรม กัมพูชาเองก็กำลังเล่นเกมเสี่ยง ด้วยการดึงมหาอำนาจนอกภูมิภาคเข้ามาถ่วงดุลอำนาจ
ซึ่งนั่นยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและเปราะบางมากขึ้นไปอีก เวียดนามเองก็เริ่มขยับตัวด้วยการซ้อมรบทางทะเล และเสริมกำลังบริเวณชายแดนภาคตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าล้ำเส้น แผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกวาดใหม่ด้วยเส้นสีแดงของความขัดแย้ง และไทยเราเองก็กำลังยืนอยู่บนทางแพร่งที่ต้องเลือกว่าจะเดินหน้าตอบโต้ด้วยความแข็งกร้าวเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและอธิปไตย หรือจะยอมถอยคนละก้าวเพื่อรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคไว้ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนย่อมต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิ่วทั้งสิ้น ฉากทัศน์ที่น่ากังวลที่สุดในเวลานี้ คือโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุทางทหารที่ไม่คาดฝัน ในสภาพการที่ทหารทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังประชิดกันในระยะเผาขน และมีความตึงเครียดทางอารมณ์สูงขีดสุด เพียงแค่เสียงปืนลั่นหนึ่งนัด หรือความเข้าใจผิดจากการสื่อสารเพียงเล็กน้อย ก็อาจกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ที่ลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า สงครามใหญ่ๆ มักเริ่มต้นจากเรื่องเล็ก ๆ ที่ควบคุมไม่ได้ และในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้
บรรยากาศตามแนวชายแดนมันช่างคล้ายคลึงกับช่วงเวลาก่อนเกิดวิกฤตการณ์เขาพระวิหารเมื่อหลายปีก่อนอย่างน่าขนลุก ราวกับว่าเรากำลังเดินวนกลับไปสู่ฝันร้ายเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย ภาพของทหารหนุ่มที่ต้องจากบ้านมาถือปืนจ้องหน้ากัน ทั้งที่พวกเขาอาจจะเคยซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันมาก่อน เป็นภาพสะท้อนของความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ในคำว่า หน้าที่และอธิปไตย ในขณะที่ผู้นำนั่งสั่งการอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ผู้ที่ต้องรับความเสี่ยงและเสียสละเลือดเนื้อ กลับเป็นลูกหลานของชาวบ้านธรรมดา ความจริงข้อนี้ช่างเจ็บปวดและย้อนแย้งเสียเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้น การที่เวียดนามแสดงท่าทีแข็งกร้าวขึ้นในกรณีคลองฟูนันเตโช ยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงในกองเพลิง เวียดนามมองว่าการที่กัมพูชาพยายามลดการพึ่งพาเส้นทางออกสู่ทะเลผ่านเวียดนามนั้น เป็นการท้าทายอิทธิพลของตนโดยตรง และหากไทยเข้าไปมีส่วนร่วมหรือแสดงท่าทีสนับสนุนกัมพูชาไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ก็อาจทำให้ไทยถูกดึงเข้าไปอยู่ในวังวนของความขัดแย้งระหว่างเวียดนามและกัมพูชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งนั่นจะเป็นฝันร้ายทางยุทธศาสตร์ที่แย่ที่สุดสำหรับไทย เพราะเราจะต้องรับมือกับศัตรูรอบด้านในเวลาเดียวกัน การทูตไทยในเวลานี้จึงเปรียบเสมือนการเดินไต่ลวดเส้นเล็กๆ ข้ามหุบเหวลึก ที่หากก้าวพลาดเพียงนิดเดียว ก็หมายถึงการร่วงหล่นลงสู่หายนะที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ท่ามกลางกระแสข่าวลวงและการโฆษณาชวนเชื่อที่ถูกปล่อยออกมาจากทุกทิศทุกทาง ประชาชนอย่างเราๆจำเป็นต้องมีสติและวิจารณญาณอย่างสูงที่สุดในการรับข้อมูลข่าวสาร อย่าปล่อยให้อารมณ์โกรธแค้น หรือความรักชาติแบบหน้ามืดตามัว มาบดบังความเป็นจริงที่ว่า สงครามไม่เคยให้อะไรนอกจากความสูญเสีย และผู้ชนะในสงครามยุคใหม่ ไม่ใช่ผู้ที่ยึดครองดินแดนได้มากที่สุด แต่เป็นผู้ที่สามารถรักษาชีวิตและความอยู่รอดของประชาชนไว้ได้มากที่สุดต่างหาก สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหญ่ที่ท้าทายสติปัญญาและความอดทนของคนในชาติ มันคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์จะจารึกว่า เราเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยปัญญาหรือด้วยความรุนแรง การตอบโต้ของกองทัพไทยในวันนี้อาจดูแข็งกร้าว แต่มันก็แฝงไว้ด้วยนัยที่ต้องการหยุดยั้งความบ้าระห่ำของอีกฝ่าย ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่คำถามสำคัญคือ
อีกฝ่ายจะตีความสัญญาณนี้อย่างไร จะมองเป็นคำเตือนให้หยุด หรือเป็นคำท้าทายให้รุกหนักกว่าเดิม นี่คือความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับร่วมกัน ในโลกที่อำนาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินรบอีกต่อไป แต่วัดกันที่ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ และความชอบธรรมในสายตาชาวโลก ไทย กัมพูชา และเวียดนามกำลังเล่นเกมที่เดิมพันด้วยอนาคตของคนทั้งภูมิภาค และไม่มีใครรู้ว่าไพ่ใบสุดท้ายที่จะถูกหงายออกมานั้น จะเป็นไพ่แห่งสันติภาพ หรือไพ่แห่งความตาย ท้ายที่สุดแล้ว เบื้องหลังเส้นพรมแดนที่ขีดกั้น และข้อพิพาทที่ไม่มีวันจบสิ้น ยังมีความเป็นมนุษย์ที่เหมือนกันในทุกเชื้อชาติ ความเจ็บปวดจากการสูญเสีย น้ำตาของแม่ที่รอลูกกลับบ้าน และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่ไม่รู้เรื่องราวการเมือง สิ่งเหล่านี้คือภาษาสากลที่ควรจะมีค่ามากกว่าผืนดินหรือศักดิ์ศรีจอมปลอมใดๆ การที่เราลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็น แต่เราก็ไม่ควรลืมว่าอธิปไตยที่แท้จริงต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพในชีวิตและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หากเราชนะศึกแต่ต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป ชัยชนะนั้นจะมีค่าอะไร
วิกฤตการณ์ครั้งนี้จึงเป็นกระจกบานใหญ่ที่ส่องให้เห็นธาตุแท้ของอำนาจและการเมือง ว่าในท้ายที่สุดแล้วมันรับใช้ใครกันแน่ ระหว่างผลประโยชน์ของคนกลุ่มน้อย หรือความสงบสุขของมวลมนุษยชาติ บทเรียนจากอดีตมีให้เห็นเกลื่อนกลาด แต่ดูเหมือนว่ามนุษย์เราจะเก่งกาจในการสร้างอาวุธใหม่ๆ มากกว่าการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และนี่คือโชคนาฏกรรมที่แท้จริงของเหตุการณ์ในวันนี้ เสียงคำรามของเครื่องยนต์รถถังและยานเกราะที่ดังกึกก้องผ่านความมืดในคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ตามแนวชายแดนด้านตะวันออกของไทย ไม่ใช่เพียงแค่การซ้อมรบ หรือการข่มขวัญศัตรูอีกต่อไป แต่มันคือสัญญาณชีพจรของสงครามที่กำลังเต้นแรงขึ้นจนถึงขีดอันตรายสูงสุด
การเคลื่อนย้ายกำลังพลขนาดใหญ่ของกองทัพภาคที่ สอง เข้าสู่พื้นที่วางกำลังส่วนหน้า ในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบทศวรรษ คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งบอกว่ากองทัพไทย ประเมินสถานการณ์นี้เป็นภัยคุกคามระดับวิกฤต ที่ไม่อาจแก้ไขได้ด้วยวิถีทางการทูตเพียงอย่างเดียวอีกแล้ว ภาพของขบวนรถบรรทุกยุทโธปกรณ์ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา บนถนนสายหลักมุ่งหน้าสู่ชายแดน เป็นภาพที่บีบหัวใจประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทาง
เพราะมันคือลางร้ายที่บอกว่าความสงบสุขที่พวกเขารู้จักกำลังจะถูกพรากไป สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่เพียงข้อพิพาทเรื่องเส้นเขตแดน หรือปราสาทหินเก่าแก่ แต่มันคือการปะทะกันของยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าเดิม โดยมีปัจจัยแทรกซ้อนที่สำคัญที่สุดคือ คลองฟูนันเตโช ที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ถูกวางไว้กลางภูมิภาค แม้ไทยจะดูเหมือนเป็นคู่กรณีโดยตรงกับกัมพูชาในหน้าข่าว แต่ในกระดานหมากล้อมระดับภูมิภาค ไทยกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากที่สุด คือการเป็นรัฐกันชนที่ถูกบีบอัดระหว่างความทะเยอทะยานของกัมพูชา ความหวาดระแวงขั้นสุดของเวียดนาม การที่เวียดนามวางกำลังทางเรืออย่างหนาแน่น บริเวณปากแม่น้ำโขง และน่านน้ำรอยต่อ ไม่ใช่เพื่อปกป้องกัมพูชา แต่เพื่อส่งสัญญาณเตือนว่า หากคลองสายนี้ถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารของมหาอำนาจภายนอก เวียดนามก็พร้อมที่จะทำลายล้างภัยคุกคามนั้นทันที ซึ่งนั่นจะดึงไทยเข้าไปสู่สมรภูมิที่ใหญ่กว่าแค่การรบตามแนวชายแดน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจได้เริ่มปรากฏผลอย่างชัดเจน และรุนแรงยิ่งกว่าพายุ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดิ่งลงเหวทันทีที่มีข่าวการเคลื่อนกำลังพล ค่าเงินบาทผันผวนอย่างหนัก สะท้อนความไม่มั่นใจของทุนต่างชาติ ที่เริ่มเทขายสินทรัพย์ และย้ายฐานการผลิตหนีความเสี่ยง พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่ไทยหมายมั่นปั้นมือให้เป็นความหวังใหม่ของชาติกำลังเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ เพราะไม่มีนักลงทุนคนไหนกล้าเอาเงินมาทิ้งไว้ในพื้นที่ที่เสียงปืนใหญ่ดังใกล้แค่เอื้อม การท่องเที่ยวที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศ หยุดชะงักทันที โรงแรมและรีสอร์ทตามแนวชายแดน ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือฐานบัญชาการทหาร ความเสียหายนี้ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ เพราะมันคือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ต้องใช้เวลาสร้างมานานหลายสิบปี ให้พังทลายลงในพริบตา สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุด คือการที่องค์กรระหว่างประเทศอย่างอาเซียน ซึ่งควรจะเป็นนกลไกหลักในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง กลับกลายเป็นเพียงเสือกระดาษที่ทำได้เพียงออกแถลงการแสดงความห่วงใยที่ไม่มีใครสนใจฟัง ความแตกแยกภายในกลุ่มสมาชิกทำให้อาเซียนเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง
เปิดโอกาสให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซง และใช้ภูมิภาคของเราเป็นกระดานหมากรุกในการประลองกำลัง สงครามตัวแทนกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ โดยมีคนไทย กัมพูชา และเวียดนาม เป็นเบี้ยที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับเกมอำนาจที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อ ความตึงเครียดนี้ยังส่งผลกระทบทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งต่อโครงสร้างสังคม ข่าวลือและข่าวลวงที่แพร่สะพัดในโลกออนไลน์ยิ่งกว่าไวรัสร้าย สร้างความเกลียดชังและความหวาดระแวงระหว่างผู้คน เพื่อนที่เคยคบหากัน ข้ามไปมาหาสู่กัน กลายเป็นศัตรูเพียงเพราะถือพาสปอร์ตคนละสี ความเป็นมนุษย์ถูกลดทอนลงเหลือเพียงคำว่าพวกเรา และพวกมัน การปลูกฝังลัทธิชาตินิยมสุดโต่งในเวลานี้ เปรียบเสมือนการแจกอาวุธทางคิดให้กับเด็กๆ ที่ยังไม่รู้ประสีประสา ซึ่งจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางสังคม ที่จะสร้างความขัดแย้งระยะยาวต่อไปอีกหลายเจเนอเรชัน แม้เสียงปืนจะสงบลงในวันข้างหน้า แต่รอยร้าวในใจคนจะไม่มีวันประสานคืนได้เหมือนเดิม สถานการณ์ในขณะนี้ เปรียบเสมือนเรากำลังยืนอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟ ที่กำลังพ่นควันดำทะมึนออกมา รอเพียงแรงสั่นสะเทือนอีกเพียงเล็กน้อย ลาวาแห่งสงครามก็จะทะลักออกมาเผาผลาญทุกอย่างจนวอดวาย
การตัดสินใจของผู้นำในวินาทีนี้จึงมีความหมายเท่ากับความเป็นความตายของนับล้านชีวิต หากเลือกเดินหน้าทำสงครามเพื่อรักษาหน้าตาและศักดิ์ศรี จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้กล้า ก็ต้องเตรียมใจที่จะจารึกชื่อของคนหนุ่มสาวนับหมื่นลงบนป้ายหลุมศพด้วยเช่นกัน แต่หากเลือกที่จะกลืนเลือดและยอมถอยเพื่อรักษาชีวิต ก็อาจถูกประณามว่าอ่อนแอและขี้ขลาด นี่คือทางเลือกที่โหดร้ายที่สุดที่ผู้นำต้องแบกรับ แต่ในความเป็นจริง โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ ชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การยึดครองดินแดนเพิ่มขึ้นแม้แต่นิ้วเดียว แต่อยู่ที่การสามารถส่งลูกหลานเข้านอนอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงไซเรนเตือนภัย ความเงียบของแม่น้ำโขงในค่ำคืนนี้ช่างน่าเศร้าสร้อย สายน้ำที่เคยไหลเอื่อยเชื่อมสัมพันธ์ของผู้คนจากเทือกเขาหิมาลัยลงสู่ทะเลจีนใต้ บัดนี้กลับกลายเป็นปราการธรรมชาติที่แบ่งแยกผู้คนออกจากกัน สายน้ำไม่ได้เลือกข้าง มันไหลไปตามธรรมชาติของมัน แต่มนุษย์ต่างหากที่พยายามขีดเส้นสมมุติลงบนผืนน้ำและแผ่นดิน แล้วฆ่าฟันกันเพื่อรักษาเส้นสมมุตินั้นไว้ ทั้งที่ในท้ายที่สุดเมื่อเราตายจากไป
ร่างกายเราก็กลายเป็นเถ้าถ่านที่ปลิวไปตามลม ไม่มีความแตกต่างระหว่างเถ้าถ่านของคนไทย คนเขมร หรือคนเวียดนาม สงครามคือความพ่ายแพ้ของมนุษยชาติ คือความล้มเหลวของปัญญา และคือตราประทับแห่งความอัปยศที่เราทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง วันนี้เราอาจจะโกรธแค้น อาจจะฮึกเหิม แต่เมื่อฝุ่นควันจางหาย สิ่งที่เหลืออยู่คือซากปรักหักพัง และความว่างเปล่าที่ไม่มีวันเติมเต็มได้ด้วยคำว่าชนะ และนั่นคือสัจธรรมที่โหดร้ายที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าสงคราม